คุณผมมาแล้ว
กลับมาก็ดีแล้วคุณช่วยไปดูลูกหน่อยสิฉันบอกให้มันเปิดประตูมันก็ไม่ยอมเปิดไม่รู้จะมุดหัวอยู่ในห้องอะไรนักหนาน่ารำคาญจริง
ได้ เดี๋ยวผมจัดการเอง อีแก้ม มึงเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่กูจะพังห้องมึงเข้าไป
พ่อคะหนูเรียนอยู่ค่ะ
เรียนบ้านมึงสิเรียนบนห้อง อ๋อ นี่มึงแอบคุยกับผู้ชายอยู่ใช่ไหม เปิดสิโว้ย ก่อนที่กูจะพังประตูมึงเข้าไปเร็ว มึงดื้อมากนักใช่ไหมอีแก้ม กูบอกมึงแล้วใช่ไหมให้เปิดประตู ฮะ
พ่ออย่าทำอะไรหนูเลยนะ
พูดอะไรไม่ฟัง
พ่ออย่าทำอะไรหนูเลยนะคะหนูขอร้อง
อยากโดนให้ไหม ฮะ
นี่ ลงมาได้สักทีนะ ทำไมมึงไม่ลงมาเรียนข้างล่าง ฮะ นี่มึงแอบคุยกับผู้ชายอีกใช่ไหม
แม่ มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ ก็ข้างบ้านเขาสร้างบ้านใหม่เลยเสียงดังหนูก็เลยขึ้นไปเรียนข้างบนน่ะ
มึงไม่ต้องมาอ้างเลย มึงอะมันแรดตั้งแต่เด็กแล้ว ทำไมมึงไม่ตายไปพร้อมๆกับพ่อมึงเลย
แต่อย่างน้อยพ่อของหนู เขาก็เข้าใจหนูมากที่สุดแล้วแหละ
นี่มึงจะว่ากูไม่ดีใช่ไหม ถ้ามึงคิดแบบนั้นแล้วก็มึงไสหัวออกจากบ้านกูไปเลย
แม่ หนูถามแม่จริงๆเหอะ แม่เคยเห็นหนูเป็นลูกของแม่บ้างไหมอะ แม่เคยเห็นหนูเป็นลูกของแม่บ้างหรือเปล่าอะ แม่เอาแต่เข้าข้างผัวใหม่ของแม่จนทุกวันนี้แม่ลืมหนูไปแล้วอะ
แล้วไง ก็มึงมันไม่มีดีอะไรเลย ทำไมกูต้องสนใจลูกที่ไม่ได้เรื่องแบบมึงด้วยล่ะ อีแก มึงกล้าเดินหนีกูเหรอฮะ มาเดี๋ยวนี้ โอ๊ยโอ๊ยมึงเก็บเสื้อผ้าจะไปไหนฮะ
ในเมื่อแม่ไม่อยากให้หนูอยู่กับแม หนูก็จะไปอยู่กับพี่ทามเพราะว่าพี่ทามเนี่ยเข้าใจหนูมากที่สุดแล้ว
มึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้ คุณคะ คุณช่วยมาจัดการนางตัวดีนี้หน่อยนะคะ ฉันพูดอะไรมันก็ไม่ฟังค่ะ รีบมาเลยนะคะ นี่โดนแน่ แน่ ไปไหนฮะไปไหนฮะ
ฮัลโหลค่ะพี่ทาม พี่ทามแก้มขอไปอยู่กับพี่ได้ไหม แก้มไม่อยากอยู่กับแม่แล้วอะ
แก้มเป็นอะไรอ่ะใครทำอะไรแก้ม
แม่กับผัวใหม่ของแม่เขาทำร้ายหนูอะพี่ หนูไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว พี่มารับหนูหน่อยนะนะ
โอเคแก้ม งั้นเดี๋ยวพี่รีบเข้าไปหานะ
ค่ะ
อีแก้ม นี่มึงกล้าโทรฟ้องพี่มึงเหรอ
พ่อแม่ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ หนูกลัวแล้ว
มึงโทรฟ้องไอ้ถามใช่ไหมฮะ นี่มึงจะลองดีกับกูเหรอ คุณคะจัดการมาเลยค่ะ
ทำอะไรน้องกูอะโอ๊ย
นี่มึงจะทำผัวกูเหรอฮะ
มีปัญหาปะ เด็กเวน มึงกล้าต่อยกูเหรอ มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
หยุดนะไอ้
โทรไปวะ
หยุดฉันบอกให้หยุด ฮะเป็นไรเปล่าคะ
หวงผัวมึงมากใช่ไหม ได้ งั้นเราเข้าไปนอนในคุกกันทั้งคู่แหละคุณตำรวจครับ
นี่ มึงเรียกตำรวจมาจับกูเหรอ
ไปเดี๋ยวครับคุณตำรวจ กูขอถามมึงหน่อยเถอะ